สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ความชั่ว แม้เล็กน้อยไม่ควรทำ ผู้มีกิเลส ดุจเนิน มีปกติแสวงหาความสะอาดอยู่เป็นนิจ บาปประมาณเท่าขนทราย จะปรากฏแก่เขาประดุจเท่าเทียมเมฆ การประพฤติปฏิบัติธรรม ด้วยการหมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง เป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่ง ของนักสร้างบารมี ที่เราเกิดมาในแต่ละภพแต่ละชาติ จุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิต คือการไปสู่ อายตนะนิพพาน ด้วยการหยุดใจ ในกลาง กายเรื่อยไป จนกระทั่ง ไปถึงกายที่สุดคือกายธรรมอรหันต์ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายธรรมอรหันต์ โดยไม่ถดถอยเลย เพิ่มพูน ความบริสุทธิ์ ความบริบูรณ์ขึ้นไปทุกวัน แต่กว่าจะเข้าถึงจุดนี้ได้ ต้องอาศัยบุญบารมี ที่สั่งสมไว้อย่างยิ่งยวด อีกทั้งความเพียรอันแกร่งกล้า ไม่ท้อแท้ในการสร้างบารมี และในการประพฤติปฏิบัติธรรม ดังนั้นในภพชาตินี้ เราต้องเพิ่มเติมบุญบารมีของเรา ให้แก่กล้ายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้ดีกันทุกๆคน มีวาระพระบาลีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ใน อุปสิงข บุพชาดกความว่า ผู้ไม่มีกิเลสดุจเนิน มีปกติแสวงหาความสะอาดอยู่เป็นนิจ บาปประมาณเท่าขนทราย จะปรากฏแก่เขา ประดุจเหล่ากลีบเมฆ พระคาถาที่กล่าวข้างต้นนี้ เป็นถ้อยคำที่บ่งบอกว่า ในหัวใจของนักสร้างบารมี ที่เกิดมาเพื่อสร้างบารมีนั้น ทุกลมหายใจ ย่อมมีแต่ความปรารถนา ที่จะทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง และ จะไม่ค่อยยอมทำบาปอกุศล แม้นเพียงเล็กน้อย เพราะตระหนักดีว่า บาปแม้นเพียงเล็กน้อย ย่อมเป็นมลทินของใจ อันจะทำให้เห็นจำคิดรู้ ไม่บริสุทธิ์ผ่องใส เมื่อมีสภาวะจิต ที่แช่มชื่นเบิกบานเช่นนี้ บัณฑิตผู้มีปัญญา เห็นประจักษ์ จึงทำความดีได้ง่ายๆ และทำความชั่วได้ยาก ในทางตรงกันข้าม คนชั่วผู้มีจิตใจฝักใฝ่แต่บาปอกุศล ย่อมจะทำความชั่วได้ง่าย ทำความดีได้ยาก การดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่เราจะต้องพบกับผู้คน อีกทั้งการดำเนินชีวิต อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยบัณฑิตไม่ต้องตำหนิติเตียนนั้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง แต่หากผู้ใด ได้รับคำติจากบัณฑิต แล้วนำข้อคิดเหล่านั้น มาพิจารณาปรับปรุงแก้ไข ย่อมจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง ดังเช่นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้ว ในสมัยที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนชีพอยู่ ในครั้งนั้นพระพุทธองค์ ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน มีพระสาวกรูปหนึ่งหลังจากที่เรียนกรรมฐานแล้ว ได้ปลีกตัวหลีกเร้น ออกจากทาง หาที่สงบเพื่อบำเพ็ญเพียร แสวงหาความหลุดพ้น ตามโอวาทของพระบรมศาสดา พระภิกษุทั้งหลายในสมัยพุทธกาล หลังจากที่ศึกษา คันถธุระแล้ว โดยส่วนมากหรือเกือบทั้งหมด จะพากันออกไปบำเพ็ญเพียร กันตามป่าเขาลำเนาไพร เพื่อทำวิปัสสนาธุระ พระศาสดาประทานโอวาทง่ายๆว่า นั่นเรือนว่าง นั่นล้อมฟาง นั่นโคนไม้ เธอจงยังความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ให้ถึงพร้อมเถิด เมื่อได้รับโอวาทดังนี้แล้ว พระภิกษุรูปนั้น ก็เช่นกัน ท่านได้ออกจากพระเชตวัน เดินทางไกล จนมาถึงป่าแห่งหนึ่ง ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมบริบูรณ์ เหมาะสมที่จะเป็นสถานที่บำเพ็ญเพียร ป่านี้ อยู่ในโกศลรัฐ ท่านจึงตัดสินใจอาศัยป่านั้น บำเพ็ญเพียรตลอดมา วันหนึ่ง ท่านเดินไปที่สระบัว เพื่อนำน้ำมาไว้ฉันไว้ใช้ตามปกติเช่นทุกวัน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดอกบัวกำลังชูช่อบานสะพรั่งเรียงรายสวยงามเต็มสระ และตรงที่ท่านยืนอยู่ใต้ลมพอดี ท่านจึงยืนสูดดมกลิ่นดอกบัวนั้นอย่างเต็มที่ สถานที่นี้มีเทวดาประจำป่า ได้เห็นข้อวัตรปฏิบัติของท่านมานาน จนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ครั้นเห็นกิริยาอาการเช่นนั้น ก็คิดว่า พระคุณเจ้าบำเพ็ญเพียรมานาน ตอนนี้กำลังปล่อยใจให้เคลิบเคลิ้มไปกับสิ่งไร้สาระ เราจะให้สติเตือนใจแก่พระคุณเจ้าให้ท่านคิดได้ คิดดังนี้แล้วจึงปรากฏกายให้ท่านเห็น และกล่าวขึ้นว่า ที่ท่านยืนสูดดมกลิ่นเช่นนี้ ท่านได้ชื่อว่าเป็นผู้ขโมยกลิ่น เพราะท่านคิดว่า กลิ่นนี้ดีจริงหนอ ข้อความนี้เป็นส่วนหนึ่งของความขโมย พระภิกษุได้ฟังเพียงแค่นี้ รู้สึกสลดใจมาก จึงเดินทางกลับพระเชตวัน เข้าไปถวายบังคม พระศาสดา พระองค์ทอดพระเนตรเห็นก็ตรัสถามว่า ภิกษุหลังจากที่เธอเรียนกรรมฐานแล้ว เธอไปอยู่ที่ไหนมา ภิกษุนั้นกราบทูลว่า ข้าพระองค์ไปอยู่ในป่าโกศลรัฐ ถูกเทวดาตนหนึ่งที่ป่าทำให้ข้าพระองค์สลดใจ จึงเดินทางกลับมาพระเจ้าข้า จากนั้นได้ทูลเล่าเรื่องทั้งหมด พระองค์สดับฟังดังนั้นแล้ว ก็ตรัสว่า ภิกษุไม่ใช่มีแต่เธอเท่านั้นที่ดมดอกไม้แล้ว ถูกเทวดาตัดพ้อให้สลดใจ แม้บัณฑิตในกาลก่อน ก็เคยถูกเทวดาทำให้สลดใจมาแล้วเหมือนกัน เมื่อภิกษุนั้นทูลอ้อนวอนให้ตรัสเล่า พระองค์จึงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ชาติหนึ่งที่พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์อาศัยอยู่ในแคว้นกาสี เมื่อเติบโตได้ศึกษาศิลปวิทยาที่เมืองตักกศิลา ครั้นเรียนจบแล้วได้เดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอน ความคิดของผู้มีบุญนี้ เมื่อเห็นเหตุการณ์อะไรตามที่คนอื่นไม่คิด แต่ท่านคิด คือ เมื่อท่านเห็นการอยู่ครองเรือนของฆราวาส ก็คิดว่า ฆราวาสวิสัยนี้เป็นทางคับแคบ เป็นทางมาแห่งทุกข์ เห็นโทษภัยของการอยู่ครองเรือน จึงตัดสินใจสละสุขสบายทางโลก ออกบวชเป็นดาบสเข้าไปอยู่ในป่า ซึ่งใกล้ๆที่พักของท่าน มีสระที่เต็มไปด้วยบัวกำลังบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมหวน วันหนึ่ง ท่านเดินลงไปใกล้ๆสระ ยืนอยู่ใต้ลมเพื่อสูดดม กลิ่น ของดอกบัวเหล่านั้น ครั้งนั้นมีเทพยดาซึ่งเคยอาศัยอยู่บริเวณนั้น ปรารถนาจะให้ดาบสสลดใจ จึงปรากฏกายให้เห็น แล้วกล่าวกับดาบสพระโพธิสัตว์ว่า ดูก่อน ท่านผู้เช่นกับเราด้วย การที่ท่านตั้งอกตั้งใจ สูดดมดอกบัวที่เขาไม่ได้ ให้แต่อย่างใด เท่ากับว่า กำลังทำองค์แห่งการขโมยให้เกิดขึ้น คือท่านเป็นผู้ขโมยกลิ่น พระโพธิสัตว์ฟังคำกล่าวของเทพยดา เกิดความประหลาดใจว่า เพียงแค่การที่เราดมกลิ่นเช่นนี้ จะเป็นการขโมยได้อย่างไร จึงเอ่ยถามว่า ตัวเราเองไม่ได้ลักดอกบัว ไม่ได้เด็ดดอกบัว แม้แต่ดอกบัว แต่เพียงเรายืนอยู่ใกล้ๆเพื่อสูดดมเท่านั้น เหตุไรจึงหาว่าเราเป็นผู้ที่ขโมยเล่า ขณะเดียวกันนั่นเอง มีชายคนหนึ่งมาที่สระ แล้วเดินลงไปขุดเหง้าบัว แล้วเด็ดดอกบัวในสระนั้น พระโพธิสัตว์เห็นดังนั้นจึงกล่าวว่า ชายคนนี้ได้ขุดเหง้าบัว เด็ดดอกบัว ได้ทำลายความสวยงามของสระบัว ทำไมท่านจึงไม่ต่อว่าเขาเล่า เทพธิดาปรารถนาจะให้ข้อคิดแก่พระโพธิสัตว์ เพื่อให้พระดาบสผู้ทรงศีล ได้สงวนเวลา ไว้สำหรับการบำเพ็ญเพียร ไม่ต้องมาเสียเวลากับเรื่องนอกตัวเหล่านี้ จึงกล่าวเหตุที่ตนเองพูดเช่นนั้นกับพระโพธิสัตว์ว่า ชายผู้นี้ทำกรรมหยาบช้า ชีวิตของเขาเปรอะเปื้อนด้วยบาป เต็มไปด้วยมลทินทุกวัน ข้าพเจ้าจึงไม่จำเป็นต้องพูดกับชายผู้นั้น แต่ตัวท่านนี้เป็นผู้ทรงศีล เป็นผู้แสวงหาความหลุดพ้น ทำตนให้หมดสิ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ กรรมไม่ดีแม้เพียงเล็กน้อย ย่อมไม่ควรที่จะแปดเปื้อน บาปแม้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเท่าขนทราย ย่อมปรากฏแก่ท่านเท่ากับกลีบเมฆก้อนใหญ่ทีเดียว พระโพธิสัตว์ได้ฟังถ้อยคำนั้น แทนที่จะนึกตัดพ้อต่อว่าเทพธิดา กลับฉุกใจคิดว่า เรื่องอย่างที่นางกล่าวทีเดียว จริงอย่างที่นางกล่าวทีเดียว ชีวิตสมณะของเราไม่ควรที่จะมาเสียเวลากับสิ่งที่ไร้สาระเช่นนี้ กรรมแม้เพียงเล็กน้อยที่บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายติเตียนเราไม่ควรทำ แม้เราก็เป็นนักบวชที่ต้องการจะออกจากทุกข์ ฉะนั้นเราควรจะหลีกหนีกรรมนั้นเสียให้ห่างไกล เมื่อฉุกคิดได้ดังนี้พระโพธิสัตว์ได้กล่าวขอบคุณเทพธิดาว่า ข้าแต่ท่านผู้เป็นบัณฑิตผู้ควรบูชา คำพูดของท่านทำให้เราได้ข้อคิดมากมาย ตัวท่านนี้เป็นผู้ที่รู้จักเราอย่างแท้จริง และเป็นที่ผู้อนุเคราะห์เราอย่างแท้จริง ข้าแต่ท่านผู้ควรบูชา ขอท่านจงชี้ข้อบกพร่องของเราอีกเถิด ถ้าเห็นว่ายังไม่มีการกระทำอันใดไม่เหมาะสม เราพร้อมที่จะปรับปรุงตนเอง เทพธิดาได้ฟังคำของดาบสพระโพธิสัตว์แล้ว เกิดความชื่นชมยินดี ดาบสผู้นี้เป็นบัณฑิตอย่างแท้จริง เมื่อได้รับคำเตือนก็ไม่โกรธ และตอบว่าท่านสมณะ ตัวท่านเองนั่นแหละ ที่รู้จักกรรมที่จะนำท่านไปสู่จุดหมาย อันเป็นเหตุให้ไปสู่สุคติเข้าถึงพรหมโลก ครั้นพระศาสดาตรัสพระธรรมเทศนาจบลง ภิกษุรูปนั้นก็ได้บรรลุ กายธรรม โสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคล ผู้ไม่แปดเปื้อนด้วยบาปอีกต่อไป จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่า ชีวิตของผู้ที่มีความตั้งใจ สั่งสมความบริสุทธิ์ให้กับตนเอง ดังเช่นนักสร้างบารมีทั้งหลายในกาลก่อน บาปอกุศลหรือกรรมที่บัณฑิตติเตียน แม้นเพียงเล็กน้อย ก็ไม่สมควรที่จะกระทำอีก พวกเราก็เช่นเดียวกัน ชีวิตเราเป็นชีวิตของผู้รู้ ผู้บริสุทธิ์ จิตใจของเราต้องมีแต่บุญกุศลเท่านั้น บาปอกุศลหรือสิ่งที่ไม่ดีไม่เหมาะสม เราอย่าไปทำ พยายามประคับประคองชีวิตของเรา ให้อยู่บนเส้นทางของความบริสุทธิ์บริบูรณ์ เราจะได้มีแต่ความสุขกันทุกๆคน ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ